จ้าสวัสดีค่ะสุผู้สุคนไทยพี่ไทยน้อง เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู่สิมาโชว์การเฮ็ดเอ่อเขียวหวานกุ้งห่อไข่ แต่จะเป็นเขียวหวานกุ้งที่เฮ็ดเป็นแห้งแต่ว่าก็จะมีซอสเหลือจักนิดจักหน่อยเพราะว่าลูกค้าบอกว่าถ้าแห้งเกินไปฉันไม่มีซอสฉันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ท่านะ แม่ตู่ก็เลยต้องเหลือเพื่อซอสไว้จักนิดนึงเนาะว่าเอ่อถ้าเฮ็ดห่อไข่ให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นสามารถสิใส่ซอสเอ่อเขียวหวานเนี่ยราดกินนำข้าวราดกินนำไข่ได้เลยก็จะเพิ่มเอ่อรสชาติเพิ่มอรรถรสขึ้นมาอีกมันบ่แห้งจนเกินไปว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะจากนี้ก็คือเป็นผักนะคะ เดี๋ยวแม่ตู่สิวางสัดส่วนต่างๆไว้ใต้คลิปคือเก่าค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเราจะผัดเครื่อง ผัดเครื่องแกงเขียวหวาน กับบักพร้าวอ่ากะทิค่ะ ผัดจนแตกมันเลยนะคะ เน้นและย้ำว่าต้องแตกมันเท่านั้นเราถึงจะได้รสชาติที่แท้จริง นะคะเนี่ยมันมันจะลอย ต้องแตกมันนะคะ เน้นและย้ำค่ะ หลังจากนั้นก็คือเอากุ้งใส่ลงไป กุ้งนี่ก็จะใส่แบล็กไทเกอร์นะคะ กุ้งแบล้กไทเกอร์ค่ะ ผัดพอสุกค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่พวกผักลงไป ผักนี่ก็ควรที่จะสุกมาก่อนนะคะ เทคนิคค่ะ เคล็ดลับใส่กระชายซอยลงไปนำกระชายนี่จะเฮ็ดให้รสชาติแซ่บขึ้นมาอีกแบบโกเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสค่ะ เค็มหวานเท่าๆกัน แล้วก็หยอดกะทิลงไปสักเล็กน้อยให้มันเป็นน้ำพอคลุกคลิกค่ะ ปกตินี่สิบ่ใส่หลายปานนี้ดอก แต่ลูกค้าเพิ่นอยากกินแบบมีน้ำแหน่จักหน่อย หลังจากนั้นคือใส่โหระพาลงไปค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วเราก็มาเฮ็ดไข่ที่เราสิเอาไปห่อค่ะ อ่า มาแล้ว ไข่มาแล้วเราก็มาวางใส่ถ้วยให้เป็นรูปฟอร์มหรือผู้ใดจะมีรูปทรงอย่างอื่นก็ได้นะคะลางคนเพิ่นอาจสิตัดไข่เป็นสามเหลี่ยม นะคะ หรือเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าแม่ตู่ว่าทรงกลมมันห่อง่ายนะ มันพื้นที่มันจะกว้างกว่ากัน แล้วเราก็มาเลือกเอาตั้งแต่ อ่า เขียวหวานใส่ลงไปโดยที่บ่เอาน้ำ น้ำนี่เราจะเสิร์ฟแยกต่างหากค่ะ เสิร์ฟแยกใส่ถ้วยไปแล้วลูกค้าเพิ่นก็สิได้ราดใส่ข้าวกินเลย เราอาจตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วแต่พี่น้องจะรังสรรค์ออกมาว่าชอบแบบใดสไตล์ใดเนาะ จัดแต่ง ลางคนเพิ่นก็แต่งออกมาสวยงาม แต่แม่ตู่แต่งได้งามสุดส่ำที่เห็นนี่ล่ะค่ะ ตั้งใจสุดๆแล้วล่ะเนี่ย <laughs> คนที่เพิ่นเป็นมืออาชีพแรงๆเพิ่นก็สิแต่งออกมาสวยงามเนาะ เราก็ไปหาเบิ่งศึกษาเอาเนี่ยแม่ตู่แต่งได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ออกมาให้มันดูมีสีมีสันมันน่ากินน่ะค่ะ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะคะ สีสันก็สดสวย มันก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมา จานนี้ของแม่ตู่ก็จะขายอยู่ประมาณสิบห้าออยเก้าสิบ บ่แพงนะคะ ราคาเป็นมิตร เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ